เดี๋ยวขอแจ้งไฟฟ้า ประสานไปเลยนะผมมา
เอาลูกค้าเข้ามาครับโต๊ะเลยครับเอาโต๊ะหนึ่งมาก่อนเลย
แก๊สพิษหายใจไม่ออกชี้เอา อ๋อไหม้ตรงนี้
เบเกอร์ไงเนี่ยครับเบเกอร์ไงเนี่ยครับ
ครับเปลี่ยนไม้เหรอเนี่ยนะ นี่เปลี่ยนได้กี่วันล่ะ ท่านนายก สักเดือนนี่
3 เดือน
นี่ เบเกอร์
อ๋อเบเกอร์นี่ เมื่อ
ไม่ที่
กลางเดือนแล้ว
3 เดือน ข้างหลังตรงนี้อย่างพี่ทางไหนไฟไหม้ตรงไหนนะครับที่มาเจอครับครั้งแรกครับ
วันนี้มีไฟช็อตครับไฟช็อตไอ้ตรงบริเวณไอ้เบรกเกอร์นะครับไอ้ตรงนี้ครับ แล้วก็เจ้าที่ดับเพลิงครับมาถึงก็ได้ใช้ถังดับเพลิงนะครับแล้วจำนวน 3ถังครับก็ผงเคมีแห้งแล้วก็CO2 นะครับจำนวนรวมกันเป็นจำนวน3ถังก็ใช้ระงับเหตุครับก็รอเจ้าหน้าที่นะครับการไฟฟ้าเรามาตัดไฟครับตัดไฟตอนนี้ก็ตัดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไฟก็ดับนะครับก็ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ
ในส่วนอื่นมีความเสียหายไหมฮะ
อย่างอื่นไม่มีความเสียหายนะครับก็มีแต่ที่เป็นโดนผงเคมีอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะสกปรกนิดนึงนะครับแต่ก็ระงับเหตุไว้ได้ครับทันท่วงทีนั่นเองนะครับไม่ได้ลุกลามไปไกลครับ
ครับผมระงับเหตุได้ทัน อันนี้ลูกค้าที่นั่งนี่วิ่งกันหมดเลยฮะ ตอนที่เกิดเหตุยังมีลูกค้าอยู่นะ
อ๋อมีครับมีเจ้าของร้านครับเจ้าของร้านบอกว่ามีลูกค้าอยู่ครับ
มีลูกค้านะฮะ ในบริเวณร้านนะฮะ ทางเจ้าของร้านก็ให้รีบลูกค้ารีบออกจากร้านไปก่อน ได้กินดี นะฮะ